ใครสั่งให้ไป
คือ
ฉันเป็นคนสั่งให้ไปเองค่ะ
สารวัตร
ฉันรื้อคดีที่หญิงสาวเสียชีวิตที่รางรถไฟแถวลาดกระบังเมื่อปีสามเก้ากลับมาทำ เปิดอ่านจากแฟ้มคดีแล้วเนี่ยคิดว่าการตายของเธอ น่าจะมีเบื้องหลัง ก็เลยสืบหาข้อมูลใหม่ เลยได้หลักฐานที่ยืนยันว่าการตายของเธอน่าจะเป็นการฆาตกรรมค่ะ และตอนนี้เรามีพยานที่เห็นเหตุการณ์ในตอนนั้น จากคำให้การของพยานเนี่ยผู้ต้องสงสัยคือนายโรมวิชาวนิชหัวหน้าทีมทนายความสำนักกฎหมายมนูญธรรม ขออนุญาตเรียกโรมมาสอบปากคำนะคะ
มั่นใจในพยานและหลักฐานที่มีแล้วใช่ไหม เพราะถ้าพลาด ทีมทนายพวกนั้นฟ้องคุณหมดอนาคตแน่
พวกเราไม่หมดอนาคตแน่นอนค่ะ เพราะเรามีหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่จะชี้ว่าโรมคือฆาตกร